ลุงเคยนึกเชิงมรดกไทยไหมแบบว่าไปทำบุญที่วัดพระสวดอยู่ดีๆแล้วนึกเสียวเลยชัก
อ่ะ มึงอย่าจังไรน้อง
แต่อย่าค้างค่าแพนะตอนขึ้นเกาะเดี๋ยวไฟแนนซ์มายึดเรือหายละเริ่มใหม่อีก
น้อง น้องไฟแนนซ์ยึดเรือพ่อมึงเถอะมีอยู่แค่นี้ยังจะยึดกูอีกเหรอ
ลุงครับเมื่อเช้าผมไปกดเงินแต่ตู้บอกให้ใช้มือบางขณะกดเงินผมเศร้าครับแถวนั้นไม่มีมุสลิม
ครับ อ่ะ
ไหนๆก็เป็นสไปเดอร์แมนแล้วกระโดดตีลังหัวฟาดให้คอหักตายหน่อยครับเดี๋ยวก็เกิดเตียงครับเอ ทำไมทานอสอใส่ชุดสไปเดอร์แมนครับ
น้อง น้องมันไปกดเงิน
ซูด็อกเอ
น้องมันไปกดเงิน เขาบอกว่าให้ใช้มือบัง
เชือกที่ลุงใช้ขว้างเก็บถังเก็บไว้ดีๆครับหลังจากนี้มันจะมีประโยชน์
มันเดินตามหา มันบอกมันเครียดมันไม่แถวนั้นไม่มีคนมุสลิมไม่ใช่รามคำแหงอีเหี้ย
เอาไว้ผูกคอ ลุงเอครับเป็นไรไม่ตอบโดเนทผมอะครับผมงอนแล้วนะครับงอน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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเยือง
น้อง
เพื่อนผมอยากเป็นสไปเดอร์แมนเลยลองให้แมงมุมกัดครับ ตอนนี้มันอยู่ ไอ ซี ยู
หลุดชัดที่สุด
ลุงเคยอกหักเศร้าเครียดสุดลุงเลยตัดแท่งมีจุกกระดุยมาอมเพื่อลดความเศร้าไหมครับ
ใช้มือบัง น้องเดี๋ยวกูกูมูฟออนไม่ได้เดี๋ยวมือบังน้อง
ช่วยลุงเอครับผมแนะนำให้กินยา Pre-Exposure Prophylaxis นะครับ
คือยาอะไรวะ
เป็นยาแก้ เอช ไอ วี
อืมดูมึงพูดแต่ละอย่างเรียนผู้สำเร็จครับ
ลุงเอครับปลาอะไรทันสมัยครับติ๊กตอกติ๊กตอกท็อปท็อปทิกปลาฉลามใช้
ปลาอะไรวะทันสมัย ปลาปิลิปั๊บ
ไอโฟน สิบหก Pro Max หนึ่งเทราไบต์ครับ
ดูดูมันดู
พ่อมุงอ่ะ
ดูมันปลาอะไรทันสมัยปลาไฟโฟสิบหกโปรแม็ก
ไม่ใช่อะไรหรอกครับอยากเล่นเกมกับสไปเดอร์แมน
พ่อมึงเถอะปลา แม่ปลาฉลามใช้โฟสิบหกโปรพ่อมึงเหอะ
ลุงเอครับจระเข้สองตัวคืออะไรครับติ๊กตอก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 ลาคอสพ่ออเฟตไฟควาย
ครับ นะครับจระเข้สองตัวคืออะไรลาคอสหรอ
เอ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 ผลวิจัยเผยลาวาในภูเขาไฟไม่สามารถลงไปว่ายน้ำเล่นเอเหมือนทะเลได้หลังจะจบเดี๋ยวเอจะมาลุงเอครับขอบคุณนะครับผมติดมหาลัยแล้วครับคณะวิศวกรรมเครื่องสังฆทานสาขานานาชาติ
อ้า อ้า จระเข้สองตัว ไอ้เหี้ยมุมเดียวเลย เห็นไหม เครื่องสังฆทานพ่อมึงเถอะ
ลุงคะดาวสวยดีนะคะ
ดาวมีไว้บึ่ง
มองกล้องหน่อยคะ
ได้ค่ะ
นี่ไงดาวตรงนี้ไงดาวซินโดรมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจ็บไม่จำ
ดาว
นักวิจัยเผยว่าลุงเอไม่ได้เป็นญาติกับลุง
วิจัยอีกแล้ว
B C D E F G H I J K L A M N O P Q R S T U V W X Y Z หลังจากถกกางเกงกันมานาน
มึงอย่าหลุดเถอะ น้องกูก็ไม่ เป็นหรอก เออ แม่งเอาครบเลยยี่สิบหกตัวไอ้เหี้ย
ผลวิจัยบอกว่าคนที่โดเนทให้ลุงเอส่วนใหญ่จะเงินหายไม่รู้ตัว
อันนี้น่าจะเรื่องจริงนะครับหลายคนเริ่มบ่นนะนะครับน้อง
แวะมาลุงเอครับพ่อผมเคยบอกว่าถ้าชูวู่บ่อยจะตาบอดผมเลยบอกพ่อกลับไปว่าพ่อครับผมอยู่ทางนี้
ครับ ว่า เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้
วันนี้คอสเป็นอะไรครับ
เขาพ่อเขาบอกว่า
อ๋อนึกว่าเอาหัวไปมุดลังมดแดงที่ซอกกางเกงในอพาร์ตเมนต์มา
ชูบ่อยจะตาบอดนะครับนะฮะสักพักพ่อก็อยู่ดีๆเดินเหมือนคนมองพ่อครับผมอยู่ทางนี้
หน้าลุงไปซุปรำไรวะเมื่อไหร่จะเล่นเกมสักทีรอนานละ
แปลกๆนะอะไร เดี๋ยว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 กูเล่นอยู่น้อง
คนโดเยอะอากว่าโดกูจะถึงมันนาน
อ๋อขอโทษครับ
ลุงตุงขาหนูขายรหัสเกมไปเขาบอกว่าขอชมหน่อยหนูเลยบอกไปว่าพี่หล่อมากค่ะหนูผิดอะไรอ่า
ขา ขอชมหน่อย
ลุงเอครับกับข้าวครับกับข้าวปลานิลปลาหมึกสะด้งสดปูม้าปลาแดงปลาทูสดปลาทูนึ่งมาแล้วครับ
พี่หลอกมากเลยค่ะ น้องเขาอะฮะ ขายดีเกมมา น้องเขากำลังจะขายดีเกม กำลังคุยคุณอยู่
ผมมาไม่ทันตอนสองทุ่มใครได้ไข่ลุงเอไปครับ
อ่าโทษนะครับคุณผู้หญิง ขอ ขอชมหน่อย
ลุงเออาน้ำแดงราดหัวทำไมครับเดี๋ยวมดก็ขึ้น
พี่โคตรหล่อเลยค่ะ อืม กูไม่ซื้อแม่งหรอกลุยดอก
ลุงครับผมแข่งบอลได้บอลหน้าเขตโค้ชตะโกนบอกยัดเข้าไปผมเลยถอดกางเกงเอาจูดียัดดากกองหลัง
อ่า น้องยัดยัดหมายถึงยัดลูกบอลไอสัตว์ไปไอ้ที่อันตราย
อัสลามลุงเปียกครับหน้าคอดอกหมาเป็นไงหรอครับทำไมไม่ชี้หน้าตัวเองครับจะทำให้ยากไหม
โอ้โห แม่งเรียกกูหน้าข้อศอกหมาอีกที่
ผมเรียนแพทย์ขอบคุณลุงทำให้ไม่เครียดตอนอ่านหนังสือถ้ามีโอกาสขอรักษาลุงครับสัตวแพทย์
เห็นไหม เห็นไหมนี่
อีสกปรกซกมกโสโครกจกกระเปรตหยอกหยอกครับรักพี่แยกขอหน่อยได้ไหมครับ
กูพูดประชด อืม ด่ากูเกือบตายแล้วร้องหยอกไอ้เฮียพ่อมึงตายหยอกเหมือนกันครับ
เป็นหมอมีคนไข้มาหาผมบอกว่าหน้ามืดช่วยผมทีผมเลยเปิดไฟฉายมาส่องให้เขาด่าผมเฉยผมทำไรผิด
อ่า มึงไปลาออกซะไอ้เฮียไป
ลุงเอครับวันนี้ผมสอบติดแล้วครับขอบคุณลุงเอมากนะครับ
ครับ เฮ้ย เห็นไหม เห็นไหม
สอบปากคำ ลุงเอสาระครับลุงครับไหนๆก็ปวดหัวกระโดเนตละไปตะโกนหน้าต่างแล้วพูดว่าวันพีชมีอยู่จริงหน่อยครับ
สอบปากคำพ่อไอ้เฮีย อ่ะ
ผมเครียดผมรักลุงนะครับ
วันพีชมีอยู่จริงเชื่อเอเธอสิทธิเคถือคือไม่โว
ผมจะจอคนคุยเป็นแฟนทำไงดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวก็รู้ไอ้สัตว์ตำรวจมีอยู่จริงเหมือนกัน
ลุงลุงเอครับขออนุญาตสอบถามเป็นความรู้นะครับลุงเอเคยนัดยิ้มสาวสองไหมครับ
ครับ ครับ มึงถามแต่ละเรื่องไอ้เฮียนัดยิ้มนัดยิ้มกล่องแรก
ผมวิจัยชี้แล้วว่าเครียดครับลุงผมซื้อรถมาด้วยเงินสดตอนขับพ่อบอกให้ผ่อนคันเร่งผมต้องเสียตังค์ผ่อนต่ออีกหรอ
เฮ้ย เฮ้ย มึงไปขายถ้าไอ้สัตว์
ลุงครับน้ำแร่ใช้มีดอะไรแร่ครับ
ขายรถถ้าชีวิตพ่อมึงกับมึงอ่ะมึงขายเถอะอย่าขับเถอะรถขนาดนี้มึงยังโง่ขนาดเนี้ย
ลุงเอครับถ้าคืนพรุ่งนี้ผมแขวนถุงยางแทนถุงเท้าแล้วนอนโก่งดากรอซานต้าจะรู้งานไหมครับ
ครับ
รบกวนเพื่อนๆช่องแชทครับขอคอนแทคนวดนอกสถานที่หรือไซไลน์ในเชียงใหม่ทีครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหงาคุย
น้อง มันจะไปแขวนถุง ยางแทนถุงเท้าแล้วมัน มันจะไปนอนอย่างเงี้ยน้อง แล้วมันถาม
ลุงเอครับผมจะขอคนคุยเป็นแฟนทำไงดีครับ
มัน มันถามว่าซานต้าจะรู้งานไหม
ลุงลุงเอครับไม่ไม่ค่อยดีเลยเช็คไม่สักแปะหน่อย
น้อง มันถามว่าซานต้าจะรู้งานไหมน้อง
แปะ แปะ ท่านแน่หันมาทำไมเออยากโดนพี่เลียผ่าดักหลักสิหันมาเลยแผลบอบอบอ
ไม่ ไม่ แผลเพี้ยอะไรมึงอะน้อง
ลุงเอครับปลาอะไรให้ข้าวน้อยครับติ๊ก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 เฉลยปลาจานละเม็ด
ครับ ปลาอะไรไว้ให้ข้าวน้อย ปลาจานละเม็ดนะครับ
นั้นหน้าสไปเดอร์แมนเดอะวิงบาบูนครับ
ปลาอะไรให้ข้าวน้อย จะเป็นทางด้านของปลาจานละเม็ดนะครับจานละเม็ดเดียวให้น้อยจริงๆปลาไหนวะ
เอรู้จักป่านไหม รู้จักไหม
ปลาไหนอ่ะ
มองกล้องป่านยาอ่อน ลุงเอใส่ชุดซูเปอร์แมนแล้วเท่จริงๆบอกว่าซูเปอร์แมนกับซูเปอร์แมน
A few moments later.
สวัสดีครับผมตามพี่มาจากกลุ่มเกเท่าหาหน้าอ่อนที่ว่าพี่ให้เดือนละแสนนี่จริงไหมครับ
เกเท่าหาหน้าอ่อนโพ่มึงเถอะน้อง
ลุงเอครับมีไอบ้าที่ไหนไม่รู้มาตะโกนว่าวันพีซมีอยู่จริงผมควรไปกระทืบปากมันดีไหม
ใจเย็นน้องคุยกับเขาก่อนว่าเขาตะโกนเพื่ออะไร
ลุงเอครับผมใส่บาตรตอนเช้าแม่บอกถอดรองเท้าใส่บาตรก่อนหลวงพ่อบอกเอาแค่อาหารพอครับโยม
น้องมึงถอดรองเท้าใส่เข้าไปทำเหี้ยอะไรน้อง
ลุงครับด่าเพลงอะไรอยากให้ตรวจอวัยวะติ๊กตอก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 ติ๊กติ๊กตอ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 กเฉลยวัดไต
เพลงอะไรวะอยากให้ตรวจอวัยวะ
ลุงเอครับคนดูมาดู
วัดไตนะครับ
stream บอกให้เต้นท่าที่ลุงเอใส่ชุดสไปเดอร์แมนอีกทำยังไงดีคะช่วยนะด้วย
เพลงรักษาสุขภาพ จะเป็นทางด้านของเพลงวัดไตไม่ว่าค่าไตจะสูง
หาอะไรยาวที่สุดติ๊กตอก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 เฉลยหางู
หาอะไรวะยาวที่สุด หาอะไรยาวที่สุด
เหลือเลยอะให้ผมจากที่ผมเป็นซึมเศร้าอาการผมดีขึ้นแล้ว
หา
ลุงเอครับถ้าผมพูดอะไรต้องลงท้ายว่าเอาเลยเอาเลยนะ
ที่มึงอะ ครับ อ่ะ
กดไลค์ให้ลุงเอ กดซับให้ลุงเอสปอนเซอร์ขอถอนหมดนะ
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ลุงตุงขาตำรวจอะไรชอบเต้นติ๊กตอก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 เฉลยตำรวจตะเวนชายแดน
หา ตำรวจอะไรชอบเต้นวะ ตำรวจตะเวนชายแดนนะครับเพราะฉะนั้น
ขออนุญาตสอบถามลุงครับอยู่กลางทะเลแบบนี้ทากันแดดยังครับระวังผิวไหม้นะครับเป็นห่วง
ถ้าตำรวจตะเวนชายแดนรออะไรอยู่เพลงมา ตำรวจตะเวนชายแดนมา
คุณเอรู้ไหมครับเมนูอะไรชอบให้รอติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยก๋วยเดียว เอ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 ผมไลฟ์ลงแรงอาร์
ตำรวจตะเวนชายแดน
โอวีมีเด็กพิมพ์ว่าโกเล่นด้วยได้ไหมผมบอกเล่นได้กองหน้ากองหลังประตูเล่นได้หมด ลุงสมองหยุดพัฒนาตั้งแต่ห้าขวบครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้คิดสูตรเก็บยอดได้เยอะๆครับ ยินดีต้อนรับทุกคนพบกับสัตว์แปลกลิงอูคารีหัวล้านลิงสุดแปลกหน้าสีแดงสดแถมหัวล้านไร้ขน ลุงเอทำตามผมนะยืนขึ้นประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเสร่อร้องทำไมกูคนนำร้องอีดอก
ครับ ยืน เฮ้ยต้องยืนดิ อืมเสือกอีกกู
เอฟังและทำตามหยุดเกมมองคีย์บอร์ดมองปุ่มเอ
ครับ ทำไมอ่ะ
มันเหมี่ยมไหม
เหลี่ยม
นั่นแหละนิสัยมุง ลุงเอครับวันคริสต์มาสแล้วลุงจะจัดปาร์ตี้เกย์ทั่วไทยรุ่งกระหน่ำรูซานต้าลุงเอไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซานต้าเอกอุบล
บกกันทุกคน น้องเก่งทั่วไทยพ่อมึงเถอะลุงกระหน่ำลูซันด้าเฮียอะไรไม่รู้พูดอะไรไม่รู้
ผลวิจัยออกมาแล้วว่าแก่งวงไม่ได้เกิดมาจากงวงช้างแต่อย่างใด
วิจัยอีกแล้ว ไก่งวงเขาไม่ออกจากทางงวงช้างไหลควายใครก็ต้องไม่ต้องบอกกูรู้เต็มก่อนนะครับครับ
ลุงเอเอครับลุงเอครับวันก่อนแฟนเซอร์ไพรส์ซื้อคอนโดแต่ผมไม่ดีใจเลยครับ
ครับ เอาทำไมอ่ะ
เสร่อยุ่งไรอีซัส จะด่าลุงเอกันทำไมไอพวกเฮียชาติหมาสันดานควายอีดอกพ่อตุยกูเต่ามุงนั่นแหละเออีสัตว์
เออ เออ เห็นไหม เห็นไหม
สำหรับคนที่รอ คิว เอ นะครับอย่าหวังเลยกูดูมาครึ่งปีและคลิปเดอะฮักเดินเซนทันกูยังไม่ได้ดูเลย ลุงครับเขาว่ากันว่าคนหำใหญ่จะทำเสียงหมาได้
ครับ
นี่มึงยอมเป็นหมากับเรื่องปัญญาอ่อนแบบนี้เลยหรอเอ
เออ
ลุงเอครับขอดูรูพญานาคคาลาดหน่อยครับ พ่อผมชื่อพีคอย่าล้อนะครับ
ไอ้เหี้ย
ผมเข้าใจนะว่าลุงมีปมเรื่องพ่อแต่ก็ไม่ควรล้อนะครับ
ไอ้เหี้ย กลางวันแสกๆจะนอนได้ไงน้องเกมด่ากูโง่ น้อง น้องไอ้เหี้ยด่ายันเกมกูนึกว่าโดเนทบอกกู ไอ้เหี้ยเกมด่ากูกลางวันแสกๆจะนอนได้ไงเหี้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย เกมด่ากูควายน้อง
ลุงสมองเท่ากับลุงเอครับปาร์ตี้ขยายรูข้ามปียังจัดไหมครับผมขอคิวแรกได้ไหมครับ
น้องน้องคิวแรกพ่อมึงเถอะกูไม่เคยจัดปาร์ตี้ส้นตีนอย่างที่มึงว่าหรอก
ลุงเอครับผมเสียใจปกติผมจะได้กินข้าวกับแฟนแต่วันนี้ไม่ได้
ครับ อ่ะ
กูบอกว่าอย่าเสร่อไงอีซัส
ทำไมอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวต่อไปบอกกูไม่ยุ่งไม่ถามโดนิตเดี๋ยวบอกกูเมินอีกเขาดูอะยังไงวะ
คนเรียอะไรโดดน้ำใส่ฉลามไปเอาไม้พายมุงคิดว่าเป็นไกรทองหรอไอเอ
กูไม่ได้คิดว่ากูเป็นใจทองเนาะ
ลุงเพชรดีกรีครับเคยโกรธใครสักคนแล้วตัดจูดี้ตัวเองออกมาเอามาระงับความโกรธไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก
โอ้โหเรียกกู น้องหำกูไม่ใช่หางจิ้งจกในตัดแล้วงอกใหม่ตัดอยู่นั่นน่ะ
ที่ทุบโต๊ะนี่คือพยายามจะทำให้ของสปอนล้มให้หมดใช่ไหม
มึงคิดได้เนาะอีเหี้ยนี่น้อง
ลุงเอค่ะเพื่อนหนูคิดวิจัยสงสัยไปฉี่ใส่จอมปลวกตอนนี้เหียแฟกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอดีตเคยพังปัจจุบันเคยพูน
ครับ
ลุงเอครับ
ครับ
ลุงเอครับ
ครับ
ลุงเอครับ
เรียกแต่เหี้ยเลยครับ
ลุงเอครับ
ครับ
เคยเลียครับ
ไม่ โอ้โหตรงๆเลยเด็กเป็ดเอ้ย
A few moments later.
กูแก่นี่ไม่ได้นี่นะกูจะกินแล้วคุกกี้อ่ะ กูแก่ไม่เป็นนะ
ลุงเอครับเอาตัวเล็กสาม
เล็กแม่งไอ้เด็กเหี้ยเล็กอยู่นั่นน่ะกูเริ่มเหนื่อยแล้วนะให้กูประสาทแดกเป็นเรื่องๆน้อง
จูแวมรู้แวมตูแวมผู้วนชูวนผู้แวมถูวมตูไว้ตูไว้ตูแววรวบทุแวมคูแวมคู่ไว้ขอมูแวมมูแวมแขวงแขวงคาคาผู้แวม
จะกินนี้ก็แม่ง มึงใส่รหัสไอ้เหี้ย มึงใส่คุกกี้ใส่รหัสนะมึงมึงขายคุกกี้ใส่รหัสไง
ไม่รู้ว่าลุงหรือคนดูที่หัวร้อนกว่ากันนะครับหมันเขี้ยวขมับแม่ม
แม่งขายคุกกี้ใส่รหัส
ลุงเอเก่งมากเลยค่ะคงคอนเซปต์ทุกเกมเลยค่ะคอนเซปต์เล่นโง่แล้วโทษเกมทุกครั้งเลยค่ะ วันนี้วันเกิดผมทุกคนแฮปปี้
แม่งไม่แดกเลย
มาหน่อยครับอีตาคารวินขีดล่างขีดล่างห้าสิบสาม
แม่ง ขายคุกกี้ใส่รหัสด้วย
เรือเล็กควรออกจากฝั่งจะออกไปแตะขอบฟ้า
ไม่ต้องกินมันแล้ว
ลุงเอครับลุงเอครับลุงเอครับรักนะครับสวัสดีปีใหม่ครับผมใครคนดีชบอ
กูอยากเห็นหน้าคนขายคุกกี้นี้มากเลย มึงใส่รหัสมาเหรอเฮ้ย
จูแวมรู้แวมตูแวมผู้วนชูวนฟูแวมถูวมตุไว้ตุไว้ตุแววรวบชูแวมคูแวมคูวอสอมูแวมมูแวมแถวแถวคาคาคูแวม
โอ้โหได้แดกเลยไอ้เหี้ย
ลุงเอครับเอาตัวเล็กสาม
โอ้ โอ้โห
มองเยไรเดี๋ยวกูสับเข้าให้หรอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหกขวบก็โดเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียเหลี่ยมหกขวบ
มึงเนี่ยโอ้โห โอ้โหกลัวก็ดูเป็นเดี๋ยวสับศอกน้อง
หมูชมวงเป็นชื่ออาหารของคนจันนะครับเอดีมายมกขำทำไมเดี๋ยวนักวิจัยก็ฟ้องเอหรอก
กูเกือบตายกูก็ถ้ามันเก็ตแล้วมันฮาไงหมูชั่วโมงชั่วโมง
เมื่อเช้าผมซื้อไก่มาทำกับข้าว ลุงเบ้กับแพรน้อยคอยรับเอาตัวรอดจากทีมแจ๊และสรรพากรมุ่งหน้าสู่ลานซับรับคราฟติ้ง ลุงเอยิ้มให้เห็นฟันหน่อยครับ ขอแสดงความยินดีกับลุงเอด้วยครับ
ทำไมอ่ะ
ได้สปอนเป็นแอปช้อปปิ้งรายใหญ่เลย
Shopee พ่อมึงเถอะไอ้สัตว์ฟันกูไม่ใช่
ลุงเอเคยคิดตรึงใจตกตอบได้ให้ร้อยเกม
ฟันส้ม Shopee
Minecraft มีโล่ไหมครับ
มี มี
โล่ Wonder Woman
ไปพ่อมึงตอบไทยเด็กเป็ด
ลุงเอครับ
เก็บตังค์ร้อยไว้พ่อมึงกินข้าวไปไอ้เชี่ยโลวันเดอร์วูแมนแม่งมึงไม่บอกตั้งแต่แรกไอ้ควาย
เอาตัวเล็กสาม ลุงเอครับพอดีเดือนนี้วันเกิดแฟนผมชื่อเจหนิงรบกวนเปิดรูริโอนาโดให้ดูหน่อยครับ
ครับ เฮ้ย เจนหนิงอยากดูลูเนียนาโดเหรอ
มองไรจ้าสไปเดอร์มวย
มองเลยจ้า มึงเลิกอย่างนี้กูประสาทเสียเพราะมึงนี่แหละ
นักวิจอที่ลูกชิ้นโกเด้งนั้นไม่ได้ทำมาจากหมูเด้งแต่อย่างใดหลังจากถกคุยวอยอกันมานาน
มึงเลิกถกหวยสักทีน้องมึงถกหวยทำอะไรเหี้ยนักหนา
ไลฟ์นี้สนุกมากเลยค่ะโอ้โหทะเลสะอาดขึ้นเยอะมากเลยค่ะแพโยกตื่นเต้นมากเลยค่ะยอดฉ่ำค่ะ
จริงเหรอ แพ้โยกน้องเหี้ยอะไรเนี่ย
ลุงกับอยู่สามขวบแล้วท่องจูดคูณได้แล้วนะ
ครับ เออ
ท่องได้ตั้งแต่แม่หนึ่งถึงแม่เมืองตายเงียหยอกหยอก
น้องน้องน้องมึงไม่ได้หยอกเลยไอ้เหี้ย
ลุงครับตอนนี้ผมสิบเอ็ดขวบท่องสูตรคูณแม่สองถึงสิบสองได้แล้วครับตอนนี้พ่อผมกำลังสอนฝึกท่องแม่สิบสามถึงแม่มุงครับ
ครับ เฮ้ย แม่มึงอะไรเด็กเปรตเลย
ลุงเอครับตอนนี้เอเจนซี่งงไปหมดแล้วครับไม่รู้ว่าลุงเอเอาใจสปอนเซอร์
ครับ ทำไมอ่ะ
Shopee หรือบานาน่าไอทีกันแน่แต่ละวันเดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวส้ม
น้องฟันคนครับน้องฟันคนครับ
ลุงเอชึ่งครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกไลฟ์สตรีมเมอร์ชื่อดังไม่มีการสอดไส้เจ้าตัวเผยเกมเพลิน
เอาตัวใหญ่สี่ เฮ้ย เข้มเปิดพวก
เอนี่คือคำสั่งจากรุ่นใหญ่ใช้กระบวนท่าผ่าแตงโมเปิดรูโบงให้น้องอรุณดูเลยนะ
เฮ้ย น้องกูกลัวน้องอรุณเก็บน้องแป๊บนึงนะ birthday นะครับ
ครับมาทำงานต่างประเทศเหงามากๆหวังว่าลุงจะเห็น
birthday น้องหยองด้วยแล้วลุงเอก็จะทำลำแตงโมแตงโม
ลุงเอครับฝากบอกพี่พลอยห้องเศษห้าส่วนหกว่าน้องท็อปห้องเศษสี่ส่วนสิบเอ็ดยังโสดนะครับ
หนึ่งใบ ผ่าออกเป็นครึ่งซีกซีกหนึ่งไว้กระโปกซ้าย
เอาจริงๆนะผมว่าลุงเอเป็นแบบอย่างในความสำเร็จของใครหลายๆคนจริงๆสำเร็จความใคร่
ซีกหนึ่งไว้กระโปกขวา แตงโมหมุนมาตรงนี้ เออแล้วก็สำเร็จความใคร่ด้วยการปล่อยแตงโมแตงโม
น้องเฟิร์สมาแล้วค่ะ
ชีวิตจริงๆนะ
สนับสนุนค่ารีหนึ่งร้อยครับนี่นะครับดูไว้นะอาการคนหิวยอด ชอบลุงเอเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดมากๆครับดูโง่ด
ทำไมอ่ะดูฉลาดเหรอ โอ้โห
ี
อุ๊ย สัตว์แล้วใครเอาลงเนี่ย
ขอสตาร์ทรถนะครับตะ
ไอ้เหี้ยใจหายหมดใหญ่ได้ไหมครับ
อาอา อาเอ นี่ค่ะอาจารย์ชิฟูเจ้าลองจีบจ้วงแทงให้ข้าดูหน่อยไม่งั้นข้าจะให้อาโปมาจัดการเจ้า
น้องชิ น้องจานชิฟูเขาไม่ดูจีบจ้วงแทงไหมเฮียชิฟูเบียวจีบจ้วงแทงชิฟูเรียนนาฏศิลป์ในศาสตร์แต่ก็เอาจัดไปอย่าให้เสียอาจารย์ชิฟูจีบจ้วงแทง จีบจ้วง แทง จีบจ้วงแทงคือกูแต่งสไปเดอร์แมนมันต้องตึงมาละพ่นยงพ่นใหญ่สไปเดอร์แมนมันพ่อมจะจีบจ้วงแยง
ลุงครับบอย่าตกปลาเยอะนะครับเดียวฉลามตกใจชากวาว
ไม่ได้จ้าง ทำไมหรอ เฮ้ย ชากวาวนี่ครับฉลามตกใจฉลามตกใจจะเป็นอะไร
รอดูย้อนหลังนะลุงไปหาพักผ่อนละครับช่วงนี้งานเยอะไม่ค่อยมีเวลาดูเลยครับชู้วูแป๊บ
ชากชากวาว ชากวาวก็จัดไปเลย ชักวาว ชักวาวชูแป๊บชักวาวก่อนชักวาวชักวาวฉลามตกใจ
ขณะนี้ยอดโดเนทของคุณปรีชาถึงจำนวนที่กำหนดลุงเอครับลุงเอครับวันนี้เบ้ไปทางไหนครับขอดูหน่อยผมจะเอาไปชอวอ
ชักวาว วันนี้ ดูเอา
จีบจ้วงแทงให้ดูหน่อยไม่ทำหนูจะจ้างฮิตแมนมาปังลุงนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรับงานแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรออีกห้านาที
น้องฮิตแมนเลยเหรอ จีบจ้วงแทง จีบจ้วงแทงฮิตแมนจะเล่นกูน้องจีบจ้วงแทง
ลุงเอครับเวลาพระพังซ้ำยังไปเดินธุดงค์ต้องพูดอามิตรยายนุชไหมครับ
จีบจ้วงแทง อามิใจนุชพ่อมึงเหรอน้องไอเด็กเคี้ย
ลุงเอครับฟังเรื่องเสี่ยวไหมครับ
ฟังครับเรื่องเสือก
เอาหูมาใกล้ๆ
อะไรเอ่ย
อยากรู้ไปหมดอยากรู้ทุกเรื่องอีดอก
อ่ากลายเป็นเสือกไปซะอย่างนั้นนะครับแล้ว
เกมราฟสนุกมากเลยค่ะแต่ปูเป้สงสัยว่าทำไมคนเล่นหน้าลาบจังเลยค่ะ
จริงเหรอ ว่า โอ้โหอีโปเป้อีสัส
ถึงสิบเลือกมา
ขอเก้าแล้วกัน
หนึ่งจีบจ้วงแทงสองเต้นสามตบหัวสี่ลุกนั่งห้ากระโดดหกวิ่งเจ็ดปิดเกมแปดโชว์จูดี้เก้ารอดสิบพ่อตาย
วาย วาย ไม่มี <laughs> เออ กูรอด
หยอกหยอกต่อให้เลือกเลขเก้าก็ไม่รอดหรอกไปซอยผ้าม่านให้พี่ซะ
กูรอด
มองอะไรจ้ะ เอเอ้ยอนันตนาคราชเองนะตะขอมุงปักหัวกูหลายรอบและเจ็บสุดโอยเยยเยยเยย
น้องอนันตคราชขอปักหัวน้อง
ตอนนี้ผมยังทำใจไม่ได้เลิกกับเฟ้นหมดรักแต่มันมีคนคุยใหม่แล้วแต่ผมยังรักเขามากลุง
มึงว่ามันลื่นไหมไอ้สัตว์มันก่อไม่อยู่อ่ะให้กูทำอ่ะ
ต้องใช้กว่าอะไรถึงจะจีบลุงเอติดครับไอ้แยก
มันไม่เหมือนปกติมันลื่นไปหมดชุดนี้อ่ะมันไหวเหรอ เช็คด้วย
คุณย่าเคยพูดเอาไว้เวลารักใครจะอ่อนแอลงแต่จงอย่าอายเพราะมันไม่ใช่ความอ่อนแอที่แท้จริง
เบียวเหี้ยอะไรมึงน้อง เนี่ยมันลื่นอ่ะ
แฮ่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 สมองเอแย่แฮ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 ่พายต้อ พ่อนั่นแหละ ลุงเอครับผมไปเจอช่อง
ครับ
YouTube ช่องหนึ่งครับเขาตั้งชื่อช่องด่าลุงครับชื่อว่า
ว่า
Moment Lung-A
หมูเหม็นพ่อมึงเถอะ
ลุงเอครับระหว่างเบียร์กับรีรูลุงเอโดนเยยังครับ
ครับ รูลูกูยังไม่โดนครับน้องมึงจะเปิดไหมล่ะไอ้เหี้ย
ลุงเอช่วยออกจากกล้องได้ไหมหนูอกหักจะอยู่คนเดียว
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
เข้ามาหาพ่อ
เอาไอ้ ทุกคน
ครับผมเครียดมากเลยครับ
มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอ่ะ
ผ่าแตงโมให้กำลังใจ
น้องกูลำหลายรอบเลยไอ้เหี้ยมึงเครียดไปก่อนแล้วกันกูจะเครียดกว่ามึงแล้วเนี่ย
ว้าวมากๆเลยค่ะชั่วโมงเพิ่งได้กำแพงดีใจเหมือนเหมือนลูกสอบติดจุฬาเลยค่ะ
น้องกูไม่ได้ดีใจเหมือนสอบติดจุฬา
จากเดอะฮักนะไอแมงมุมเอากางเกงมาคือเถอะขอร้อง
น้องกูไม่ใช่สไปเดอร์แมนมึงขโมยเกงไงเด้อฮัก
ลุงเคยมนรักฟักทองบทไหมครับเครื่องหมายสี่
ยังไงเหรอเกิร์ฟ
how to หน่อยครับ
มนรักฟักทองบท
สี่เหลี่ยมบทบทบทเบิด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 มายมกมายมกเบิดเบิดเบิดลุงเอคีบเข้าวันปีใหม่ผมสารภาพรักผู้หญิงที่แอบชอบจะดีไหมเคิร์ฟ
ดีครับดีครับ ก็บอก ไอ้
ลุงเอครับเคยหัวร้อนคนดูเลยยิ่งเข้าห้องน้ำไปเอาหัวคุบวยไปจุ่มน้ำเพื่อให้สงบลงไหม
สงบนะครับคือหัวร้อนที่หายเลยหัวร้อนโว้ยหัวร้อนไอ้คนรู้พวกเหี้ย
ของเดียวกับยาระเบิดตราฤาษี
เอาอะไรเอ่ย
เปรตอ้วน
เอา เอาขวยนะครับจุ่มน้ำนะครับเพื่อให้ลมเย็น
สวัสดีเมื่อกี้หยอกเล่นครับช่วยแนะนำทีครับถ้าจะบอกเขาตอนปีใหม่ขอสาระครับไม่เอาสาหร่าย
ก็บอกปีใหม่ก็บอกตรงๆมึงจะรำลิเกก่อนไหมล่ะ
เรามา
ฮะมึงบอกแหละชอบสาวอะมึงไปรำก่อนก็ได้ไอ้เหี้ยเขาก็แค่บอกว่าเฮ้ยจริงๆเราชอบเธอนะหรืออะไรก็ว่าไปมึงอย่างนี้กันอะไรเตง
สำหรับใครที่ถามว่าลุงเอ stream กี่โมง
สาวกำลังยืนอยู่ผู้กำลังขึ้นป้องป้องป้องมึงลำมากเลยเตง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 
ลุงครับ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้าที่ให้สลับทะเบียนกับฟีโน่ผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
นางเจ้าเอ๋ยฉันจะบอกกล่าวเลยว่าฉันชอบแม่นางจังเลยเอ้ย อย่างนี้ก็ได้ไหมล่ะไอ้สัตว์มันมีกี่วิธีเลยควาย
ลุงเอคอสเป็นคนแพ้กุ้งเหรอครับ
กูไม่ได้แพ้กุ้งน้อง
ลุงเคยไหมโดนคนไล่ยิงเลยควักจูดี้ออกมาชักให้มันแข็งเพื่อใช้ปัดเบี่ยงเบนวิถีกระสุน
ปัดเบี่ยงเก่งนะหำกูชัด
มิตรมิตรชัย
อย่างเงี้ยน้อง
เป็นนักแสดงชายชาวไทยที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งในวงการบันเทิง
เฮ้ยชูเบี่ยงเบนกระสุน กำลังสู้เด็กขี่วิ่งปุ๊บวิ่งปุ๊บ ชูเบี่ยงเบน กูเก่งเก่งมากกูเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละทั้งชีวิตชูเบี่ยงเบน
ลุงเอครับตอนที่ลุงเอไปเบิ้ลรถหน้าบ้านนายกอบจคนใหม่เท่มากเลยครับเห็นเขาตามหาอยู่
เท่อีกแล้วเท่ไปหมดกู
ลุงเอครับ
ครับ
หยิบจีบีดขึ้นมา
หยิบมาแล้ว
จุกกระป๋องสี่ทีแบบดูดดื่มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอาให้สปอนรักสปอนหลงไปเลย เด็กมออุบลกูไม่กลัวหรอกเมืองเก่งเมืองก็มา
เฮ้ยทำไมมึงเก่งจังวะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากโด
ฝากพ่อมึงไอ้เหี้ย
ลุงเอที่เรานั่งกินเหล้ากันวันนั้นที่ลุงเอบอกว่าจะลอบทำร้ายพวกเทคนิคอุบลผมเอาด้วยนะ
เอากับแม่มึงไปน้องเอาด้วยนะ
birthday
รอบทำร้ายพ่อมึงเถอะเป็นไง
stream นี้ครับเมื่อมีอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อนึกถึงยาธาตุตราเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผม
ตายอะไร
รู้มาผมรำลิเกให้เขาดูแล้วเขาไม่ชอบผมจะมากระทืบปากลุงนะครับให้กำลังใจด้วยครับ
กูจะกูยังต้องเดือดร้อนอ่ะ
ระหว่างลุง เอ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า ที่ลุงเอบอกให้ผมสลับทะเบียนกับฟีโน่ผมทำให้แล้วนะเดี๋ยวจอดไว้ให้นะที่เดิมนะ
อีกแล้วสั่งอีกแล้ว น้องคนบ้านพ่อมึงเถอะเอา จี ที อาร์ สลับกับฟีโน่กูจะหลุด
ที่ลุงลุงเอครับที่ลุงเอไปท้าต่อยพนักงานบานาน่าทั้งร้านที่เซ็นทรัลอุบลผมพร้อม
ครับ โอ้โห
support นะครับเท่มาก
พร้อม support พ่อมึงใจกูไปเดินไปไหนไม่ได้แล้วมั้งไอ้เหี้ยเนี่ยพอร์ตเหี้ยนี้อยู่
ลุงเอเท่มากเลยตอนที่ลุงเข้ากรมทหารทหารทั้งกรมนอนหงายอยู่ลุงไล่เตะโคยแต่ละนายแล้ววิ่ง
เทคแล้ว โอ้โหเก่งจริงๆลูกไอ้เหี้ยนี่
ลุงลุงเอผมมีภารกิจมาให้ครับรางวัลหนึ่งพัน
ภารกิจอะไรวะ
บาทรับไหมครับ
เฮ้ย รับ
ไปชู้หน้าโรงพักเมืองอุบล ลุงเอครับผมเป็นห่วงซานต้ามาไทยแล้วลงผิดปล่องอะครับเช้ามานี่รอเก็บกระดูกเลยนะครับ
ครับ
Merry Christmas ครับลุงเอขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับ
น้อง น้องมันกลัว ซานต้าลงผิดป่องเนาะ
ผมจะพากเสียงให้สาม สอง หนึ่งคนดูชอบมาบอกว่ากูเบ้แต่กูเท่และคุยใหญ่กว่าพวกเมืองอีก สปอยสิบเก้ายาดมตราเด็กลุงเอเท่มากเลยครับที่แอบปลอมตัวไปคลี่ใส่หน้าบ้านมาเฟียอุบลแล้วเขียนว่าคุยวยอไรวะ
ไปลงป่องเมนไอ้เหี้ย เรื่องอะไรอีกอ่ะ โอ้อะไรวะด้วยมีอะไรวะด้วยนะครับเท่อีกแล้วกูเท่ทั้งคืนเลยตอนนี้
เอเอ้ยสภาพจะเป็นสไปเดอร์แมนสภาพอย่างเมืองมันจะปีนตึกได้สักกี่ชั้นอ้วนเหมือนหมูแบบนี้
ทำไมอ่ะ น้องมึงบูลลี่กูว่าปืนตกไม่ได้อ่ะน้อง
ลุงลบโพสต์ทำไมครับ โพสต์ที่ท้าโจรใต้มาดวลปืนกับระเบิดอะครับ
โอ้โหลามถึงนู่นแล้วไอ้เหี้ยทั้งประเทศแล้วกูไปไหนไม่ได้แล้ว
ลุงสุดจัดเลยครับวันนั้นที่ลุงไปล่อหัวหน้าเก๊กอุเทนว่าหน้าเหมือนลิงหิวกล้วยอะครับ
ทำไมอีกอ่ะ โอ้โหล่อหัวหน้าเลย เล่นหัวหน้าเลยฮะใช่ตัวตัวเด็กๆมันไม่เจ็บ
ที่กินเหล้ากับลุงวันนั้นลุงบอกว่าสั่งหัวลบนี่ลุงเอแลบคลิปทำแม่มครับคลิปที่ลุงไปตบกระบาลคิมจองอึนอะครับคลิปนั้นลุงไอดอลผมเลย
หัวหน้าตายแน่กาตายเลยเอ๊ะทำไม อ่าไอดอลอีกแล้วนะครับไปเกาหลีเหนือแล้วตอนนี้
ลุงเอโคตรเท่เลยครับที่วันก่อนจอดรถตบหัวยามหน้าหมู่บ้านฉุดพนักงานส่วนกลางท้าต่อยคนสวน
เท่อีกแล้ว อ่ะ ตอนนี้ อ่าตอนนี้ออกจากบ้านไม่ได้แล้วครับไปตบท้าตบหมู่บ้านดามาหมู่บ้าน
ตอนนั้นลูกเอเท่ขยะเปียกครับวันนั้นที่ลุงขยะเปียกไปเดินเชนทรัคอุบลแล้วตะโกนใครก็ได้อย่างเธอครับ
ลุงขยะเปียก อย่างเท่เลยขยะเปียกเรียกกูลุงขยะเปียก
บักแฟต
แพทพ่อมึงเหอะ
ผมปิดข่าวให้แล้วนะครับที่ลุงติดสินบนตำรวจในคดีฉ้อโกงกับค้ายาสองร้อยห้าสิบล้านตันอะครับเท่
ปิดข่าวเรื่องอะไรวะ อ่า เนาะ โอ้โห ยาสองร้อยสิบล้านตัน
ลุงเอครับทำไมซานตาคลอสถึงเสียลุงเอเท่มากเลยครับที่ชูนิ้วกลางใส่คนในหมู่บ้านแล้วตะโกนว่าจะเสียงดังใครจะทำไม
นะฮะขังยันพ่อมึงเลยนะอย่างนั้นอ่ะเนี่ยโอ้โห โอ้โห
พวกเทคนิคเทคโนอุบลทั้งหลายกูให้พวกเมืองทั้งหมดเลยกูเอเด็กใต้กูไม่ได้อยู่อุบลแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอโด
เสียงดังใครจะทำไม อ่า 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 กายก็ตามล่าแล้วตอนนี้
ลุงครับผมมารายงานครับที่ให้ผมติดแอร์ในคุกเพื่อเวลาทำภารกิจพลาดลุงจะได้อยู่สบายครับ
อันนั้นน่ะ น้อง
วันนั้นลุงโคตรเท่เลยครับ
กูไมเคิลสกอร์ฟิลอ๋อ
ที่เอาไข่มี่หายผมหัวหน้ากรมเทคนิคอุบล
กูกูนี่คือไมเคิลสกอร์ฟิลไอ้สัตว์วางแผนติดแอร์ในคุกไว้แล้วอ่ะกูจะหลุดแอร์ในคุกพ่อมึงเหอะ
ไอดอลผมเลย คนลุงเอเท่มากเลยค่ะที่ไปตบจูดี้หน้าเทคนิคอุบลแล้วตะโกนว่าใครก็ได้ไหวชิวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอได้หมด
เทคแล้ว อืมใครก็ได้ไปชิวด้วยมึงพวกมึงอะได้หมดไอ้สัตว์
ผมลบคลิปให้แล้วนะคลิปที่ลุงไปขโมยปืนในกรมทหารราบที่หกจังหวัดอุบลอะครับ
โอ้โห เล่นนักกองทัพเลยทีนี้ไม่ตาย
นักวิจัยกูได้พักแล้วถือกำเนิดมหากาพลุ่งเอเท่มากครับ
หมากาบใหม่เห็นไหมมันชอบเป็นเทรนอะตั้งแต่ไหนแต่ไรช่องกูมันจะมีเทรนอยู่
ลุงเอครับที่เรานัดกันจะไปพ่นสีที่สภาไปวันไหนดีครับแชทไปด้วยกันไหมครับไประบายสีกัน
งูจงอางก็จะงูจงอาง อ่า พ่นสีที่สภา อืมไประบายสีที่สภาเวลาเกิดเรื่องจริงเขาเล็งกูละ
ลุงเอครับวันนั้นเท่มากเลยครับที่เข้าไปวันพระบาทน้ำพลูแล้วท้าพระทั้งวัดอ้วกแข่งอะครับ
ครับ เท่อีกแล้ว คนเฮียเลยไปท้าพระอ้วกแข่งน้องมึงจะหลุดเถอะ
ลุงเอครับผมส่งขี้หมาอบเนยกระเทียมสูตรใหม่ไปให้ฝากชิมแล้วรีวิวร้านให้ผมด้วยนะครับ ลุงสุดจัดครับที่สั่งอิชิอิวิดพื้นยี่สิบทีแล้วเยี่ยวใส่แลมโบ้มาดามแป้ง เสียบิวไปไหนใช่สิเสียเราไม่สำคัญไง ขอรีวิวประสบการณ์เสียวกับลุงเอนะคะร้องทั้งคืนเลยค่ะสุดยอดไม่ได้เสียวแต่จักกัดจี้
ขี้หมาแห้งอบเนยพ่อมึงใส่สัตว์
อย่าลืมโอนเงินครึ่งหลังมานะครับ ที่สั่งให้ผมเก็บบอสยากุซ่ารายใหญ่อะครับเท่จัด
ให้กูอยู่โลกนี้ไม่ได้ละ
ลุงเอครับวันนั้นโคตรหล่อเลยครับที่ไปต่อยกับลูกวัวเพื่อแย่งดูดนมแม่วัวสดๆจากเต้าอะครับ
ครับ รออีกแล้ว น้องน้องน้องมึงยาลามไปยังสัตว์แล้วเหรอไอ้สัตว์
รายได้ลุงเอหนึ่งนาทีเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาท
ฮะ มึงลามไปยังสัตว์แล้วเหรอ มึงไปท้าแม่วัวแล้วเหรอไอ้เหี้ย
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะคนดูยังหนาแน่นค่ะยอดก็คงฉ่ำแน่หนูดูก็ลุ้นตามค่ะว่าจะเล่นไปถึงไหนค่ะ
กูก็ลุ้นค่ะ
ลุงเอครับผมจัดการไอ้บูมมออุบลให้แล้วนะครับที่ลุงสั่งให้ผมไปเก็บอะครับเท่มากครับ
ครับ อืมไปบูมอีก บูมมอบนอีกไม่รู้บูมไหนเฮียบูมหัวพ่อมึงไงเฮีย
วันนั้นลุงเท่มากเลยครับที่บุกเดี่ยวไปเผาโรงงานเจ้าพ่อค้ายาเม็กซิโก
เท่อีกแล้ว โอ้โหเล่นในโคบาแล้วกูแดงจะแดงได้ไงนะครับ
วันนั้นลุงเชี่ยมากครับ
ครับ
ที่ไปยืนเกาหำหน้ากรมตำรวจแห่งชาติ
อ่าเล่นตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับนะครับ
ลุงเอครับเท่มากครับที่มีเด็กมาซื้อไส้กรอกแล้วหมดลุงเลยหันไปถามเด็กว่าเอาคู่วยกูก่อนไหม
เบิร์ดเดย์ด้วยนะครับมีความสุขเยอะนะน้อง นะ โอ้ ไส้กรอกหมดเอาขวดก่อนไหม
ลุงเอครับครับพ่ออะ
นะครับหันไปถามเด็กขายไส้กรอกอยู่ ขายไส้กรอกอยู่ฮะไส้กรอกหมด พ่อค้าบ้านพ่อมึงทำนะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น
นะ อ่ะขายไส้กรอกปิ้งอยู่
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวคุวยชนกันอาบน้ำกันเสียวกันทุกที
เด็ก เด็กมาซื้อโอ้ย ไส้กรอกหมดเอาควายก่อนไหม
ลุงเอครับตั้งชื่อฉลามให้หน่อยครับลุงเอผมมีคำถามสั้นๆเลยนะครับลุงแพมุงนี่จะไปไหนครับจะทะลุแกรนไลน์แล้วมั้งกูว่า
ไปตึงนะ ไปตึงซะแล้วนะครับ สั้นๆเลย น้องไปเรื่อยๆครับกำลังฟาร์มอยู่อีกแล้ว
วันผมประทับใจลุงมากครับตอนพศ
ประทับใจด้วยนะครับ
สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าที่ลุงให้พระนเรศวรขี่คอแทนช้างแล้วทำยุทธหัตถีกับพม่า
อ่ายังไงนะ อ่ากูไปเป็นกูไปเก่งซะแล้วนะครับไปเป็นช้างซะแล้ว
นี่สวัสดีผมโรนัลโดนะวันนี้ผมจะลงคลิปหลอกแม่ว่าได้แชมป์โลกฝากไปดูด้วยครับ
น้อง
สู้
โรนัลโดจะลงคลิปหลอก
เสนอคอนเทนต์นะครับแก้ผ้าเดินตากอุบลตีเท
โรนัลโดจะลงหลอก
และรับคำท้าทุกคนที่ท้าลุงผมว่าเท่
จะลงคลิปหลอกแม่ว่าได้แชมป์โลก ลองไปดูด้วยนะ
ปัญญา
มึงไอ้สัตว์เงาอ่อน
นิรันดร์กุลเป็นผู้ก่อตั้งและบริหารบริษัท
อ๋อ
Workpoint Entertainment
อ๋อครับ
สามอันดับเก็บยอด อันดับที่สามนักวิจัย หมื่นเก้าพัน บาท อันดับที่สองเอเท่มาก สองหมื่น อันดับหนึ่ง เอช บี ดี สองล้าน
โอ้โห ตีท้ายตีท้าย
มีลุงเอเท่มากเลยครับที่วันนั้นซิ่งฟีโน่เข้าไปดริฟในห้องประชุมสภาแล้วเบิ้ลใส่ประธานอะครับ
เท่อีกแล้ว โอ้โห โอ้โหไอสัตว์เก่งจังขอให้กูไปถึงในนู้นเลยเนาะ
ถ้าตกก่อนเทรนลุงเท่มาก ผมแดกโอมากาเสะได้ ตอนนี้คงต้องมาม่าประทังชีวิต ลุงเอเท่มากครับ
มึงจะหลุด
ที่ล่อตังกูสามร้อยกว่ากว่าเอนี้สุดยอดจริงๆ
กูอยู่เฉยๆของกูเอ้า
คำหาพ่อเมืองหรือไอโลน
ก็กูอยู่เฉยๆของกูกูไม่ได้ผิดอะไรอะน้องเพราะมึงเท่มากกันเองเนี่ยเนี่ยมึงเริ่มเริ่มหงอยกันเองแล้วเนี่ยเริ่มหมดเลย
น้องๆอย่านอนดึก
เริ่มไม่เท่แล้วเนี่ยเริ่มเริ่มไม่เท่กันอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเท่เริ่มเท่เริ่มหงอยแล้ว ซีรีส์เท่มากเริ่มเริ่มหมดแล้วเนี่ยตอนแรกเกือบหมดตอนนี้หมดแล้ว เจอซีรีส์เท่มากไปหมดเลย
เพลินทั้งเกมเพลินทั้งยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสไปเดอร์เหลือมอิ่มหมา
ตอนตอนนี้เริ่มไม่เท่แล้ว พวกเท่มากเริ่มหมดแล้ว
ช่วงตอนนั้นลุงเอเท่มากครับที่ไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเทน้ำส้มสายชูใส่ขาตะโกนว่าเปรี้ยวทีนโวย
เกาะนั้น เท่อีกแล้วมึงยังไม่หมดอีกเหรอ
ลุงเอเท่มากครับสร้างคอกวัวสวยมากครับ
น้อง น้องเท่มาก กินก๋วยเตี๋ยวอยู่
ตอนจบวันพีช
เทป เท
ชายโง่โง่พายมาเจอสมบัติ
กำลังจะปรุงอาหารกำลังจะปรุงก๋วยเตี๋ยว
ลูฟี่ไม่ได้เปราชาโจรสลัดผู้ชนะคือไอเอ
เท เทน้ำส้มสายชูใส่ขาเปรี้ยวตี
ยี่สิบสุดท้ายกูขอเท่อีกทีละกันลุงเอเท่มากครับที่สั่งผู้บังคับบัญชาการทหารมาเลียนั่งไข่
มียี่สิบสุดท้ายด้วยน้อง
เอลุงเอครับตอนนี้ไม่ค่อยเท่แล้วเงินกูหมดธนาคารแล้วมีปุ่มแบนตัวเองไหมกูจะแบนตัวเองแล้ว
ครับ น้องมันไม่ค่อยเท่แล้วน้อง